สวัสดีครับ วันนี้ Obster on Tour จะพาไปจีบผู้ชาย เอ้ย ไปจิบกาแฟกันที่ The Cassette Coffee Bar นะครับ แล้วมาดูกันว่าผู้ชายในรูปคือใคร ไปดูกันเลยครับ คือฟลุกมาก ๆ เลยครับ วันนี้ไปเดิน Siam Square แล้วก็เจอน้องเฟิร์นครับ รู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็น้องเฟิร์นก็บอกว่าวันนี้หนูตั้งใจมาร้านนี้เลยดังมาก ๆ แล้วเขาใส่สีชมพูมาเพื่อถ่ายรูปที่ร้านนี้ งั้นเราก็ต้องเข้าไปเช็คอินกันหน่อยครับ ร้านนี้อยู่ที่ Siam Square Soi 3 นะครับ
ล้างรถไป
พอเดินเข้ามาหาไม่ได้ไม่ยากเลยครับ เพราะร้านสีชมพูโดดเด่นมากๆเลยครับ ไปดูข้างในกันดีกว่า ดูบรรยากาศสิครับ โอ้โห น่ารักมากๆเลยครับ ลองเดินเข้าไป เอ๊ะ ทำไมผู้ชายคนนั้นคุ้นๆ จะบอกว่าฟลุกมากๆเลยครับ
นี่แล้วสุดท้ายเราก็มาเจอใคร ดูดิ เออหน้าคุ้นๆบ้าง
หลังจากที่เราสั่งเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ขนมเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูบรรยากาศในร้านน่ารักมากๆเลยครับ แต่เราไม่รู้มาก่อนนะไม่งั้นเราจะใส่เสื้อสีชมพูมาถ่ายรูปกับร้านนี้บ้างอ่ะ
นี่อันนี้มันเป็นแบบ Coffee Slurpee เว้ยมันเป็นแบบเห็นไหมเป็นปั่นๆอ่ะเออเหมือน Slurpee อ่ะอร่อยอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพีแคนพายนี่ มาชิมก่อนชิมก่อน อืม อุ่นร้อนๆอร่อยมากเลย เสียดายที่วันนี้ครัวซองหมดแล้วไม่งั้นแบบ ชอบครัวซองมากๆไว้เดี๋ยวโอกาสหน้ามาลองกันใหม่นะวันนี้ก่อนบ๊ายบาย แล้วก่อนกลับก็มาบ๊ายบายก่อนเอาหน้าหล่อๆมาดูหน่อย
มีเหลือมาร้านสวยๆแล้วจะไม่ถ่ายรูปเพราะฉะนั้นเราก็ขอสัก2แชร์นะครับ แล้ว Obster on Tour นี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ